บุฟเฟ่ปิ้งย่างอีกร้านประกาศไม่อนุญาตให้สวกกตเข้า บุฟเฟ่ปิ้งย่างประกาศชัด เรียกได้ว่าที่ผ่านมาก็มีกระแสที่ประชาชนติดตาม หลังจากมีสนามแบดมินตัน ชื่อสนามแบดมินตัน แพนด้าอารีนาในจังหวัดอุตรดิตถ์โพสต์ข้อความถึงประเด็นร้อนแรงทางการเมือง กรณีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี รวมทั้งการยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้พิจารณาคุณสมบัติของนายพิธาโดยสนามแบดดังกล่าวโพสต์ไว้ว่าสนามเราไม่อนุญาตให้สวและกกตรวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาทุกคนห้ามเข้าใช้บริการเสรียดมากค่ะขอบคุณค่ะนอกจากนี้ยังคอมเมนต์ต่อว่าแต่สส และผู้ช่วยสส ฝ่ายที่สนับสนุนพิธารวมไปถึงสวบางท่านที่จะให้เป็นนายกสนามเราเปิดให้พวกคุณเข้ามาตีแบดฟรีตลอดชีวิตค่ะยินดีมากๆช่วยกันค่ะก่อนที่ประเทศไทยมันจะชิปไปมากกว่านี้ค่ะหลังข้อความและเรื่องราวของสนามแบดมินตันที่ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากล่าสุดมีอีกร้านที่แสดงออกและประกาศจุดยืนชัดเจนเมื่อเพจย่างทั้งวันร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างและซูชิในจังหวัดราชบุรีประกาศความชัดเจนเช่นกันโดยโพสต์ข้อความว่าทางร้านเราไม่อนุญาตให้สวและกกตรวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาทุกคนห้ามเข้ามาใช้บริการ